มาอีกเรื่องนึงนะแต่แต่แต่ยังไม่เอ่อยังจะเล่าให้ฟังว่าอันนี้ผมก็รอดตายมาเหมือนกัน
อ่า เอ้ายังไงเดี๋ยวฟังต่อเลยฟังต่อเลยเรื่องเนี้ยเอาเอาขอเลยขอเลย
หลวงปู่ช่วย เหรออ๋อ เหรอเออเออเออ
เอาต่อเลยเงี้ยเงี้ยโอ้โห
อ่าก็ เล่าให้ฟังว่าที่รอดตายที่เห็นเห็นมาอีกครั้งหนึ่งนี่นะ
อ่าอ่า อ่ะเห็นเห็นเลยนะ
อ่า
อ่า
ผมผมทำงานผมทำงานอยู่บริษัทไทยเคเบิลเนี่ย
อ่า อ่าอ่าครับครับ
แล้วผมก็มีแฟน
ครับครับครับ
นะ แฟนผมเนี่ยเขาจะเป็นช่างเย็บผ้า
อ๋อครับ
เขาเป็นช่างเย็บผ้าอยู่ที่ในที่กรุงเทพ
เอาเลยแล้วยังไงแล้ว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 คนนี้อ่ะ
ก็คนนี้แหละครับ
อ๋อกับคนนี้คนเดียวกัน
คนเดียวกัน
อ๋อ โอเค
พี่แมวเนี่ยพี่แมวคนเดียว
โอเคผมจะผมจะได้ไม่
ผมมีเมียเดียว
ผมจะได้ไม่เข้าใจผิดต่อ
ผมมีเมียเดียว
เอาโอเคอย่าต่อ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 
ผมรักเดียวใจเดียว
ครับครับครับเอาเอาต่อเลยต่อเลย
ถ้าไม่เผลอ ไม่คือคืออ่าอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงคราวนี้
ครับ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 
เออผมก็ชวนชวนกันไปเที่ยว
อ่าครับครับ
ผม ทำงานขายอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วย
ครับครับ
คราวนี้ก็มีเพื่อนรู้จักกันเขาก็ชวนไปเที่ยวเมืองกาญจนบุรี
ครับ อ๋อเที่ยวเมืองกาญ
เออรวมตัวกันเฮ้ยไปเที่ยวน้ำตก
อืม
น้ำตกเอราวัณกันดีกว่า
อ๋อน้ำตกเอราวัณโอ้ชื่อดังนะน้ำตกเอราวัณเนี่ย
เมืองกาญ อืมนั่นแหละก็อยากจะไปไปถ่ายรูปกินเหล้าอะไรพวกนั้นสมัยนั้นอ่ะ
เออ ครับ ครับ
มันมันก็กินเหล้า กินเบียร์พากันไปเที่ยว
ครับ
ก็ขับรถจากกรุงเทพไปเที่ยวเมืองกาญ
ครับ
เมืองกาญที่ผมเจออ่ารอดตายมาเนี่ย
ครับ
ที่จริงมันไม่น่าจะมีอะไรนะ
อ่า
คือจะเล่าให้ฟังที่น้ำตกเอราวัณเนี่ย
ครับ
มันมีน้ำดูด
อืม
อยู่ใต้ใต้ที่เขาเล่นน้ำตกกันบางคนเขาไม่รู้นะ
ครับ ครับครับครับ
ตายเป็นร้อยแต่เขาปิดเขาไม่มีใครรู้
อ๋อ ครับครับ
เออเอ๊ะวันนั้นผมก็ไปเล่นน้ำตามธรรมดานี่แหละ
ครับครับ
คราวนี้ บางคนก็พุ่งเหลามาพุ่งเหลาลงไปแล้วก็ไม่เห็นเลยหายไปเลย
อ๋อ อ๋อ
เขาไม่รู้ว่าน้ำมันดูดข้างล่างน้ำแรงข้างล่างอ่ะข้างบนน้ำมันจะนิ่ง
ครับครับ ครับครับ อ่า
ผมก็ไม่รู้ผมต่างถิ่นไปผมก็ไม่รู้ไง
เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
ไปนั่งเออคราวนี้ผมก็ทิ้งตัวไงผมก็ยืนริมริมริมมันจะมีท่อนไม้ใหญ่ๆทุกวันนี้ก็ยังอยู่นะท่อนไม้เนี่ย
อ่า ใช่ใช่ใช่ไว้ให้กระโดดป่ะเอานั่งนั่งเล่นนั่งกระโดด
แล้วก็นั่งห้อยขากันเออ นั่งเอาห้อยขาไง
อ่านั่งห้อยขา
คราวนี้
บางคนก็กระโดดจากตรงนั้นลงไปเลย่
ผม ใช
เออ
วันนั้นผม ผมแบบ อยากจะลองดูก็ยืนท่อนไม้แล้วผมก็ทิ้งตัวดิ่งลงไป
อ๋อหมายถึงว่ายืนท่อนไม้อยู่ข้างบนแล้วก็ก้าวลงไปอ่ะก้าวขาลงไปแล้วก็ทิ้งลงไปเออเออ
เอ อ ทิ้งตัวเออทิ้งตัวลงไป เออเพราะว่าผมไม่กลัวหรอกเพราะว่าผมว่ายน้ำเป็น
อ๋ออย่าว่ายน้ำเป็นเออเออเออใช่ใช่
เออ ผมก็นั่นไปผมก็ทิ้งตัวดิ่งไป
ครับ
ผมผมไม่ทะลึ่งขึ้นมาไง
ครับครับครับปล่อยให้ลงไปเรื่อย
ผมก็ปล่อยให้มันลงไป เชื่อไหมครับผม ขาผมอ่ะ
อ่า
มันเหมือน น้ำดูดน่ะ
อ๋อมันดึงเราลงไปกระชาก
ดึงลงไปเลยดึงลงไปเลย
มันจะกระชากลงไป
ใช่ ผมตกใจผมก็ทะลึ่งตัวขึ้นมา
อืม ครับ ครับครับ
พูดจริงๆมันเหมือนอะไรมาฉุดมือผมขึ้นไป
เหรอโอ
อ่าฉุดมือผมก็ผมก็ทะลึ่งขึ้นไปโอ้โหขึ้นไปแบบ
้
กินน้ำเข้าไปไหลอึกเหมือนกันเพราะน้ำมันก็ดูด
อ๋อกว่าจะขึ้นได้นะ
โอ้โหน้ำก็ดูด
มันมันดูดมันจะปกติไม่ใครไม่มีใครขึ้นนะส่วนใหญ่โดนดูดแล้วมันจะ
ใช่ ส่วนมากดูดแล้วตาย
ครับครับ
มาเล่า
เออ
ไม่มาเล่าให้ฟังอย่างนี้หรอก
เนาะเออ
ผมอันนี้ผมจากชีวิตจริง
เออ
สาบานได้เลยว่าผมโดนดูดขาลงไปแล้ว
เออ
เพราะว่าข้างล่างมันเป็นโขดหินเนี่ย
เออ
เออถ้าถ้าพูดพูดถึงนะพูดถึงเนี่ยเออผมจะบอกว่ามันเหมือนมีอะไรเพราะว่าผมก็แฝงหลวงปู่คำมีอยู่แล้ว
เออ อ๋อเราไม่ได้ถอดพระตอนนั้นน่ะที่
ไม่ถอดไม่ถอดผมจะอาบน้ำเล่นน้ำอะไรนอนผมไม่เคยถอดพระ ผมจะไม่เคยถอดพระเลย
อ๋อของ ของตลอดเออ
ครับ เพราะว่าจับไว้แล้วเคยเคยมีครั้งหนึ่งตอนนั้น
ครับ
ไปแฝนพระแล้วก็ไปนอนโรงแรมแล้วก็ถอด
อ่าอ่า
ถอดแล้วก็ขับรถมาก็จะรู้ทีก็ข้ามจังหวัดแล้ว
อ๋อก็หายหายศูนย์
ก็ หายหายก็เลยไม่ถอดเลยเพราะแต่นั้นมาผมจะทำอะไรผมก็ไม่ถอดพระ
อืม ครับครับ ก็ยังดีของลงปู่ลงไปในน้ำก็ยังช่วย
เหมือนมี
ถือว่าช่วยนะ
เหมือนมีอะไรมาฉุดดึงอ่ะ
อ๋อครับ
ผมก็ทะลึ่งขึ้นมาได้
ครับครับ
ก็ถึงได้มาเล่าให้ฟัง
อ๋อนี่ก็เป็นประสบการณ์นะนี่ก็ถือว่าเสียวนะบาดเสียวนะเนี่ย
คนใกล้ตัว คนที่ใกล้ตัวที่นั่นมา
ครับ
เคยมีไหมล่ะเคยมีไหมที่น้ำดูดเนี่ย
มีมีมี มีครับเพื่อนลูกชายสองคนที่เมืองกาญนี่แหละ
เหรอ ตายเลย
เสด็จ คือท่านก็
โดนน้ำดูดเหมือนกันเหรอเออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่ใช่ใช่ นั่นแหละจริงๆเรื่องน้ำดูดเนี่ยเพราะว่าผมอะลูกชายผมโทรมาร้องไห้เลยบอกพ่อมาหาหน่อยได้ไหมอยู่เมืองกาญตอนนั้นแอบหนีไปเที่ยวกับเพื่อนกัน
โอ้โห อ๋อ
แล้วก็นะเป็นความเสียใจของครอบครัวเพื่อนลูกชายเลย
นั่นแหละนะ
สองสองคนเลย
นั่นแหละ คือเขาก็ไม่บอกอะ
เขาไม่รู้
ทางทางเอเราทาง
เออใช่ใช่
ทางคนที่นั่นอะ
เด็กมันก็ไม่รู้ไง
เขาก็ไม่บอกคนไปต่างถิ่นเขาก็ไม่รู้เขาก็คิดว่าธรรมดาเป็นแอ่งน้ำธรรมดาแต่เขาไม่รู้ว่าข้างล่างมันเป็นน้ำดูด
ครับ ครับครับ ใช่ ใช่มันน่ากลัวเนาะ
น้ำดูดนะ
ครับ
แต่พูดถึงว่าผู้เสียชีวิตเนี่ยแฟนผมเนี่ย
ครับ
แฟนผมเย็บผ้าอยู่ร้านใหญ่นะแต่ไม่อยากเอ่ยชื่อเขานะ
ครับ ครับ ครับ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 
นั่นแหละ
ได้
เขาเขาก็ชวนกันไปเที่ยว
อ๋อเที่ยวกัน
มีแฟนผมเนี่ยแล้วก็ทางร้านเขาก็จะพาไปเที่ยวไง
อ๋อไปที่ร้าน
ก็มีคนหนึ่งก็ชื่อพี่พี่จุ
อ่า
พี่จุนี่เขาก็เป็นเพื่อนกับแฟนผมเนี่ย
อ่า
แฟนเขาก็ไปด้วยไง
อ๋อไปด้วยกัน
แฟนเขาไปด้วยแฟนเขาก็ไปเล่นตรงตำแหน่งนี้แน่
อ๋อที่ตรงเนี้ยนะ
เออที่ตรงนี้เนี่ยตรงขอนไม้ท่อนไม้เนี่ยเพราะว่าคนไปเที่ยวมันตรงนี้มันถ่ายรูปได้ไง
อ่า อ๋อครับ
นั่งห้อยขาถ่ายรูปเกาะอะไรขอนไม้อย่างเงี้ย
ครับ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 
เนี่ยแฟนพี่จุเนี่ยเขาก็ว่ายน้ำแข็งเขาอยู่เขาอยู่เอ่อนครชัยศรีอยู่อะไรแม่น้ำอยู่แล้ว
ครับ อ่า อ่า
เขาก็ไปเล่น
ครับ
ปรากฏว่าไปเล่นตรงเนี้ยเขาก็พุ่งเหลาลงไป
ครับ
ไม่โผล่เลย
ไม่ขึ้นมาเลย
ต้องเอาประดาน้ำลงไป
อ๋อ
มูลนิธิลงไปเอาขึ้นมา
โอ้วันนี้ก็ได้ฟังนะเรื่องยาว
โอ้โหโดน
ประสบการณ์จริงแล้วก็เรื่องยาว
โดนน้ำดูดผมผมรอดมาเนี่ยผมว่า
<laughs> ดีดี รอดมาเล่าให้ฟังได้
ผมว่าเป็นอิทธิปาฏิหาริย์ของหลวงปู่คำมี
<laughs> ครับครับครับ
เพราะว่ามันเหมือนมีอะไรมาฉุดลั้งอ่ะ
ใช่ใช่
คนที่ไม่รู้ไม่มาเล่าให้ฟังเนี่ยเพราะว่าเขาไม่รู้อย่างผมเนี่ย
เออ
โดนดูดกับตัวเองไง
เรารู้
แล้วรอดมาเล่าให้ฟัง
รู้รู้เลยว่าตอนนั้นช่วงเวลานั้นมันเป็นยังไงมันตกใจนะผมว่านะคนเราตกใจนะ
น้อย โอ้โหผมไม่เล่นเลย
กลัวเลย
พอขึ้นมาได้นี่ไม่เอาเลยไม่เอาเลยกลัวกลัว
ใช่ไหม อืมครับ
กลัวเพราะว่าบอกเลยว่าที่คนที่โดนดูดเนี่ย สิบคนตายสิบคน
อืมแต่เฮียรอด
ผมผมผมเป็นหนึ่งอ่ะ
หนึ่งหนึ่งในหนึ่งในพันหนึ่งในหมื่นเราไม่รู้
อาจจะเป็น หลวงปู่คำมีอ่ะที่ช่วยอ่ะ
ครับ ครับ
เนี่ยจากแยกวังจันทร์ที่หนึ่งแล้วก็
ครับเนี่ยเอ่อน้ำตกเอราวัณกาญจนบุรีอีกที่หนึ่ง
น้ำตกเอราวัณ นี่อีกที่หนึ่งที่เห็นจะๆนะ
ครับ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 
เออ แล้วเรื่องนอนโรงแรมเนี่ย
ครับ
นอนโรงแรมเนี่ย
ครับ
ผมแฝนเนี่ย
ครับ
เขาบอกห้องอะไรเนี่ยผีดุหรืออะไรเนี่ย
อ่าอ่า
ผีดุผีอำเนี่ย
เอาเฮียต้องนอนประจำ
เงียบ เงียบผมก็ผมนอนโรงแรมอ่ะนอนโรงแรมเป็นบ้านอ่ะ
อ่าอ่าใช่ไหมอ่าใช่ใช่ใช่
อืม ไม่เคยมีแบบมีก๊อกแก๊ก
มาลบมากวนเออครับ
ไม่มีไม่มีสัมภเวสีอะไรมากวนเลย
ครับครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะเฮียที่อุตส่าห์นำเรื่องราวมาเผยแพร่บารมีหลวงปู่ผมเนี่ยติดตามคนที่มีประสบการณ์ตัวเป็นๆคนจริงๆ
หลวงปู่คำมีเนี่ย ครับ โอ้ <laughs> โอ้
เอาไปเผยแพร่ให้คนอื่น
ครับ ครับ
รู้
ครับ
นะถึงใครจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธาก็แล้วแต่เราไม่ได้ไปเฉพาะเจาะจงเราแค่บอกกล่าวกับคนใกล้ชิดแล้วก็ คนที่เรารักอย่างเพื่อนผมเนี่ยทุกวันนี้หน้ารถพักพวกเพื่อนฝูงผมหลวงปู่คำมีแขวนกันทุกคนเลยเพราะว่าผมบอกเลย้ว่าเนี่ยดีจริง
โอ ก็หลวงปู่คำมีนี่ก็อย่างที่ผมว่านะ
นะ ครับ ครับ
พระที่หลวงปู่คำมีเนี่ยเขาขึ้นไปเป็นราคาหลักหมื่นกันแล้วนะ
ครับครับ
มีหลวงปู่คำมีเนี่ยเขาเรียกอะไรล่ะ
ของดีราคาถูก
บารมี
ครับ
นำหน้า
ครับ
ราคาตามหลัง
อ๋อบารมีนำหน้า
เออ
ราคาตามหลังเออ
ใช่
มันก็เรื่องจริงอะเรื่องจริงเรื่องจริงเฮีย
มัน อืม เขาพระ
<laughs> ครับ
ไม่ต้องอะไรขนาด หลวงปู่ไปปลุกเสกที่ไหนก็นั่งหัวโต๊ะตลอด
ครับครับ
พระที่นั่งรองลงมาราคาเป็นแสนแสนเป็นล้านแล้ว
ใช่ใช่
แต่หลวงปู่ก็ยังราคาดี
ยังเบาราคาเบา
อืมราคา
ยังใช้ได้อ่ะ
ต้องจะเก็บต้อง
ยัง
ต้องเก็บตอนนี้
ครับครับ
เพราะว่าแพงแล้วจะเก็บไม่ได้
เผยแพร่ไปเนี่ยเดี๋ยวเอาประสบการณ์เดียวไปเล่าเนี่ยก็แพงแล้ว
เออ เออ
<laughs> โอเค
อันนี้อันนี้บอกได้เลยว่าหลวงปู่คำมีเนี่ย
อ่า ครับครับ
แบบท่านดังของท่านโดยไม่มีใครปั่น
ใช่ใช่ใช่
ไม่มีไม่มีเซียนมาปั่น
เราจาก ปากต่อปากเล่ากัน
ใช่ประสบการณ์เล่ากันฟังใช่
จากคนตัวจริงๆเดี๋ยวมีอีกหลายคนที่ผมต้องไปติดตามนะ
โอ
ยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียไว้วันนี้ต้องขอบคุณเฮียด้วย
้ ก็ก็ยังดีที่หลวงปู่คำมีท่านมีแบบว่าจ่าเจี๊ยบเนี่ย ช่วยเอาท่านมาเผยแผ่บารมี
ครับผมผมศรัทธาท่านทั้งบ้านนะครับ
ครับ
ทั้งบ้านทั้งครอบครัว
ท่านท่านจะตอบแทน
นะ
แอดมินแอดมินนะ แอดมินเจี๊ยบเนี่ยไม่ทางตรงก็ทางอ้อมอ่ะ
ครับครับ
นะครับ
อ่าครับผม
ต่อต่อไปต่อไปก็ชีวิตก็ครอบครัวอะไรก็มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับทุกวันนี้ตั้งแต่กราบหลวงปู่มานี่ก็ก็ดีขึ้นนะ
ครับ ครับ
ว่าบาปนะก็มาก่อนก็ถูลู่ถูกังนะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนนี่ก็ถูลู่ถูกังนะทุกวันนี้ก็สบายขึ้น
ครับ ครับ
ตั้งแต่กราบหลวงปู่มานี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ครับ
ก็ดีดีดีขึ้นเรื่อยๆครับครับ
ก็สายสมเด็จลุนนะเนาะ
ครับ
ท่านเก่งอยู่แล้ว
ครับครับครับ
ครับผม
นะครับยังไงสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ <laughs> แจ๋ว
ครับ